ช่วงนี้สลับมาดูความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะครับคุณผู้ชมหนึ่งในเสาหลักเศรษฐกิจของประเทศไทยก็คือเรื่องของการส่งออกที่เราต้องเจรจากับคู่ค้าต่างประเทศนี่แหละนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องของกำแพงภาษีเพราะฉะนั้นวิธีที่จะได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายก็คือการทำ
ค่ะ
FTA หรือว่าเขตตกลงการค้าเสรีซึ่งล่าสุดไทยเราเตรียมที่จะลงนามความตกลงการค้าเสรีหรือว่า FTA กับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปหรือว่า เอฟตา นี่คือใหญ่มากนะครับถือเป็น FTA ฉบับแรกที่ไทยเราทำกับกลุ่มประเทศในยุโรปมีมาตรฐานสูงสอดคล้องกับเป้าหมายนะครับในการพัฒนาที่ยั่งยืนของไทยครับ ทางคุณพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าในระหว่างการเดินทางเข้าร่วมการประชุมประจำปี World Economic Forum ซึ่งจะจัดขึ้น ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคมนี้ที่เมืองดาวอสสมาพันธรัฐสวิสไทยเราจะลงนาม FTA กับ เอฟตา ครับ เอฟตา ที่ว่านี้ประกอบด้วยสมาชิก สี่ ประเทศด้วยกันได้แก่สวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ แล้วก็ลิกเตนลิกเตนสไตน์ซึ่งจะลงนามกันวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์ที่กำลังจะเปิดมานี้นะครับ โดยมีคุณแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นสักขีพยาน สิ่งนี้ถือเป็นความสำเร็จตามนโยบายของรัฐบาลในการเร่งรัดเจรจาจัดทำ FTA กับประเทศคู่ค้า เพื่อจะขยายโอกาสในการส่งออกสินค้าและบริการของไทย ไปสร้างแต้มต่อและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการไทยในการไปทำธุรกิจดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากต่างชาติในอุตสาหกรรมที่ไทยเรามีศักยภาพและอุตสาหกรรมใหม่ ที่สำคัญถือเป็นหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์การค้าไทยครับ เพราะว่านี่เป็น FTA ฉบับแรกเลยนะครับที่ไทยเราทำกับกลุ่มประเทศในยุโรปเป็นความตกลงที่มีความทันสมัยมาตรฐานสูงสอดคล้องกับพัฒนาการของกฎเกณฑ์การค้ายุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนรวมถึงจะเป็นการปูทางไปสู่การเจรจาจัดทำ FTA แบบเดียวกันเนี่ยครับระหว่างไทยกับคู่ค้าอื่นโดยเฉพาะสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เลยและในปีนี้ยังวางเป้าหมายเร่งจัดทำ FTA กับหลายประเทศครับไม่ว่าจะเป็นภูฏานแล้วก็เกาหลีใต้เพิ่มเติมด้วยในส่วนของไทยกับ เอฟตา เนี่ยข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเอ็ด เดือนแรกนะครับตั้งแต่มกราคมถึงพฤศจิกายนมีมูลค่าการค้ารวมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็น สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของการค้าทั้งหมดของไทยกับโลกเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าถึง ยี่สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ โดยไทยเราส่งออกไป เอฟตา กว่า สี่พันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ